Action ละ
สบายดีเด้อทุกคนเด้อสวัสดีค่ะ
โอ้ยเออ คุณต้องอย่างนี้ตัว <laughs>
กาเด้นทรี Channel เนาะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเบิงบ่แม่นละต้องเป็นไอวันพาน้องมาเบิงมื้อนี้นะ
ใช่ วันนี้จะพาโต่ยมาดู เฮ้ยพี่โรจน์ทำอะไรอ่ะแกแกเล่นอะไร
ไปไปเบิงไอ้รถกันไป
เออเออดู โครงการอะไรใหม่ของแกพี่ก็ไม่รู้นะนี่ว่าแกทำอะไรบ้างเนี่ย แกกำลังเล่นอะไรอยู่นะอุ้ยดูอันธพาลเห็นอันธพาลพี่ไหม
เห็น
ยืนจ้องกองดินอยู่น่ะ
ไปยืนอยู่นั่น
เออ อ่า ลูกมาเฟียมาเฟีย
มื้อนี้ไอ้วันสิพาไปเสร็จ
นี่ไงเราก็จะมาแอบดูพี่โรจน์ไงแกทำอะไรนี่
ลาไปแล้วไปเบิ่งแผนการอนาคตเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็ไปดูกัน อุ้ย อันธพาลใหญ่ อืมโอเค อ่ะโรจน์ทำอะไรเนี่ย
อัน
ฮะ
ไอ้วัน
ฮะ
อันอยู่พี่นี่ไก่ไก่ไข่นี่เขาเจ้าบ่ได้ขายไก่ชุดไข่ว่ะ
ฮะ ไก่สุดขายอ๋อ ก็มีมีคนรับซื้อแต่ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ
แม่นกับบ่แพงไปหามีคนรับซื้อ
ตัวละห้าหกสิบบาทพี่โรจน์ว่า
แม่นกับประมาณนั้นอยู่ลาวกับประมาณนั้นคือกัน
อ๋อ
ไอ้วันบ่เอาไก่ชุดใหม่เขาว่ะ
ยังเดี๋ยวรอให้มันนี่ก่อนเลย
มันก็ยังไข่อยู่เนาะ
ก็เราเก็บกินไง เราแค่เก็บกินเก็บขายเล็กๆน้อยๆเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ไง
ไข่ก็ไข่บ่ไข่ก็ยาซะสิวะ
อืม ใช่ครับไข่มาเราก็เก็บกิน
เบิ่งอันนั้นไก่ไอ้โลดกับตาตุ่มกับบ่เซากันเนาะ
ไหน
นี่มันจนเป็นอันนั้นเลย
ไก่ไข่ใช่ไหม
แม่น
ไก่ไข่มันป่วยง่ายแล้วมันก็จะไหนล่ะไก่พี่
เป็นอันนั้นล่ะ
เออ
ไอ้โลดไปเบิ่งงัวไป
ไป
เดี๋ยวนี้กำลังสิไข่ได้เออกำลังสิเกิดแล้วได้เนาะ
เออ ใกล้แล้วเด้อ
ไปแล้วไกลละละรู้สึกว่าช่วงนี้นี่ส่วนในวันนี่อุดมสมบูรณ์ขนาด
น้องวัวเนี่ย กลับมาทันไหมล่ะ <laughs>
มันที่ออกเมื่อใด
เดือนหน้าเดือนเหเลย
พาอู่คำมาเฝ้าเอาแล้วน้องวัวน่ะ
เดี๋ยวนี้คือว่าใครในเนาะไอ้วันเนาะเบิ่งหญ้าออกเต็มล่ะงัวแบบว่าแต่ละเทื่อเอามาทุกคนสิเห็นบ่ว่าเขาไปทาบ่อไปเอาอยู่สวนบะไลตะลงอย่างตลอดไปเอาหญ้าเอาอย่างนั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ก็คือ
ฮะ ใช่ อืม มีพอให้ได้กินไหม
สบายละ
นี่อันนี้โปรเจกต์ในอนาคตพี่โรจน์บอกว่าแกจะปลูกตรงนี้ต่อย
เฮ็ดหยัง
เป็นทุเรียน เป็นทุเรียนสามสี่ต้นอยู่ในนี้ฮะ
เอาแล้วมามังกรนี่ดิ มามังกรนี่ดิ
แซมกับมังกรนี่ไง
อ๋อเออแซมไว้ก็ดีเด้อเนาะมัน
เออ แซมกับบักมังกร
มันบ่ได้ว่าสิใหญ่ไวๆเนาะ
ใช่ใช่
บ่ต้องฮื้อออกบ่ต้องหยังเอาไว้ระวางกลางมันเลยบ่
ใช่ครับ เห็นว่าอย่างนั้นนะ
หรือว่าหรือว่าวางนี่แล้วก็ใส่สองป้าวางหนึงแล้วก็ใส่อีกวางหนึง
พี่ไม่รู้ แต่ว่าแบ่งอาจจะเนี่ยหมดซอยเนี่ยแบ่งเป็นซอยปลูกต้นทุเรียนประมาณสี่ต้น ที่ที่พี่โรจน์เพิ่งสั่งมาน่ะ
อ๋อ ไปเอาเบิ่งงัวไป ว่าเอ้ยวันไปซื้อหน้าดินก็มาว่ะทางนั้น
ใช่
เท่าไหร่รถเท่าไหร่
รถละหกร้อยส่งถึงบ้านพี่นี่
เออมันก็โอเคเด้ไอ้วัน
อันนี้จะเอามากบโคนต้นไม้ เพราะว่าตอนนี้ต้นไม้พี่โรจน์บอกว่าน้ำมันเซาะจนรากมันลอยละ
หน้าดินอยู่นี่หน้าดินอยู่ตรงเนาะ
อืม ใช่ตรงอันนี้หน้าดินแต่อีกกองหนึ่งอาจจะไม่เท่าไหร่ นี่ระวังอันธพาลใหญ่
มันจะต้นน้องอ่ะ
เฮ้ยทำไมกล้องพี่มันเป็นอย่างนี้ตัวมันเป็นแบบโฟกัสแปลกๆเนาะ
เป็นยัง
เดี๋ยวชัดเดี๋ยวเบลอเดี๋ยวชัดเดี๋ยวเบลอเราไปพี่ไปตั้งอะไรมันหรือเปล่า
บ่ฮู้เด้
อืม ดู เขาตัวลูกมันเริ่มยาวขึ้นจังเลย พี่ไม่ค่อยได้สังเกตเลยเขามันยาวขึ้นนะนี่
มันสิออกอะไรไอ้วัน
ฮะ
มันสิออกแล้วนี่
ตัวแม่ออกก่อนตัวลูกช้ากว่าเดือนหนึ่ง
จับหัว จับหัวลูกมูหัวมันมันมักเอาหัวมาซนเด้
ใช่ คงมันคงไม่ค่อยชอบ
มันเคยมันเคย มันเคยเอาหัวมาซนนอกสองเทื่อ
เหรอ
แต่มันกับบ่ได้ซนแฮงว่ะ แล้วก็บ่กล้าจับให้มันดุนหลาย
เออ
เห็นบ่มันนี่กับอันตรายนิดนึง มันบ่มักจับหัว
อยากพี่อยากซื้อหวีอยู่นะเขาบอกว่ามีหวีหวีหวีมาให้มันให้มันอารมณ์ดีนะไหมเป็นเหมือนเหล็กอะมาเกา
อืม
อืม
แต่มันก็บ่ได้มีเห็บมีเหิบเนาะ
ไม่มีมีว้าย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 
ว้าย เห็นบ่มันมักมันซนออกมาละ อีลูกบ่ได้ออกตัวปัญหานะ
เออ
แต่ก็เขียวมันอยู่เด้
อันธพาลเหรอ
ตัวใหญ่คือหยังนี่
ดูเนื้อตรงตรงตรงโคนมันใหญ่ใหญ่เนาะตรงเนี้ยตรงหย่อนหย่อนมันนี่นี่
ตัวบนนี่นี่วะ
เออตรงเนี้ยเออ
ปาดละปิ้งเนาะ
เออ
ตายแล้วมันเบิ่งหน้าละ
เอาไหม
มันเบิ่งหน้าละเริ่มโอเคละดีกว่า
<laughs>
เบิ่งเถอะ มันนักกับหัวไทยนะ
ใช่ อันตร
ไทยวันนี้แกให้เขาตกใจอยู่เด้
อันธพาลใหญ่ไป ไปดูพี่จะพาไปดูไอ้ อะไรนะ โปร
แผนในอนาคตบ่
โปรเจกต์ในฝัน
บ่แม่นว่า
ฮะ
เบิ่งอันอันนี้หมกเมาหมกนาวยากกว่าดีไอ้บัด
ใช่ครับตัวนี้ก็คือมะนาวยักษ์ค่ะ
มันจังไรมันก็ใหญ่แล้วเนาะ
มะนาวยักษ์ลูกกลม
ตัวนี้นี่ เออไอ้รถก็ได้สูบน้ำหดอยู่เดี๋ยวนี้
รถอยู่นะ
สบายสบายบนหญ้ามันโป่งบ่ต้องไปเก็บหญ้าให้งัวแต่ละเทื่อนี่สิตายด้วยวันเนาะ
<laughs> คุณวิทูลแล้วยากแต่ว่าคิดว่าวันนี้จะไปหาญาติที่ไหนเนาะจะไปหาญาติที่ไหนเนาะแต่ละวัน
เออบ่ได้บอกเขาเจ้าเนาะว่าตัวมาอย่างสุดนี้ก็คือ ข้ามมาเอาเครื่องนะทุกคนเนาะบางคนก็สิสงสัยว่าอ้าวมีข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาคือตัวคลิปอยู่บนนึงตัวคืออยู่บนนึงก็คือนี่แหละทุกคน อยากอธิบายเนาะมาฮอดมาแล้วก็เดี๋ยวก็ไปแล้วมันบ่ได้ไกลทุกคนเฮือนตัวกับเฮือนในบ้านน่ะคล้ายๆเฮ็ดทางมานาแหละทุกคน
เออ ทางมา
ที่จริงนะแต่เขาเรื่องว่าไป
อะไรนะไทยก็แค่ปากซอยตัว
ไป แม่นแล้วจากเฮือนตัวไปอะนะไปไปสวนน่ะไกลกว่าทางมาบ้านในบ้านเขาเลยแค่เลยทุกคนไกลกว่าเลย มาบ้านในบ้านยังใกล้กว่าซ้ำ
เออ
บางคนที่สงสัยเอ้าเมียคือไปนั่นไปนี่ไปนั่นมานี่มันบ่ได้บ่ได้ไกลกันนะทุกคนมันมาใกล้ๆนึงก็เลยแบบไปมาหาสู่กันสบายสบายเนาะ
อืม นี่อันนี้ข้อไก่ที่เพิ่งเสร็จเนาะตอนนั้นโตยมาเสร็จหรือยังเหรอนี่นี่
อันนี้นี่วะ
เออ
ก่อนหน้านี้นี่แล้วแล้วตอนก่อนหน้านี้ไอ้โรดยังเฮ็ดอันนี้อยู่
บอก เดินไฟเดินไฟเองไง
บ่มุงอันนี้นะ
เหรอนี่ก็กำลังเดินไฟเองนะนี่
มันบ่
ใช่ค่ะบ้านนี้ไม่เคยจ้างช่างไฟค่ะ
มันบ่
ใช่ค่ะจ้างแต่ช่างก่อสร้างค่ะ
แต่ว่า
ฮะ
แต่ว่าสิใช้เวลาหน่อยนึง
ก็ถามแกสิว่าตั้งแต่สร้างเสร็จนี่กี่เดือนแล้วไฟนี่
สั่งว่าเรื่องเราประเทศเลย
<laughs> มันไปได้ไหมล่ะตัวทางนู้นอะ
ได้ที่นี่บ่ได้หรอ
โอเค ได้ ก็มุดไปเอา
บ่เอาหรอปลาอันนั้นปลาบึกนะ
ฮะ เออเป็นไงล่ะปลาแซ่บไหมล่ะ
หึ
ปลาธรรมชาตินะ
โอ้แซ่บเลย
เออ
มันมันแซ่บดีอยู่เลยปลา
ตกลงคุณต้องเลี้ยงไหมปลาแรดอ่ะคุณได้เอาปลาแรดไปไหม
ก็เอาเอาตอนนั้นเอาปลาเอาเอาปลาแรดผมไปให้แม่กินโอ้มันแบบว่า
เออปลาแรดกับปลา
สิ้นมันอะไรวันบกข้าวเลย
น่ะ
แท้เอาไปแล้วบกข้าวเลยแล้วมันก็สิ้นแน่นดีมันคือที่กินแต่ไข่
ไม่ใช่มันคาวแต่คาวเดียวนะบอ
เพราะว่ามันมันกินแต่ไข่อะมันไม่ได้มีนั่นแล้วมันเลยแบบ
ฮะ กิน
มันกินแต่มันกินพวกหญ้าพวกไข่อย่างนั้นเนื้อมันเลยแบบแน่นมันเป็นปลาธรรมชาติอย่างว่านี้นะ
อ๋อ ใช่ใช่
แม่ว่าโอ้แซ่บเอาอยู่ในคลิปไอ้วันบ่ได้เบิ่งเนาะเอา
คุณก็ต้องไปหามาเลี้ยงสิหรือซื้อลูกปลาแรดมาเลี้ยง
น้อง น้องยังบอกไอ้วันว่าเด้อจัดการให้แล้วเด้อนะย่านบ่มีคนเคลียร์ให้ทั้งว่าสิอยู่ในคลิปเนาะ
<laughs>
ป๊าด
นี่
หงายรถมาปลูกใหม่ป่ะ
ใช่ค่ะตรงนี้เป็นสัมปทานปลูกหญ้าค่ะตรงนี้
แต่ว่าดินเป็นอันนี้พ้นเนาะ
อีกสักหน่อยเดี๋ยวก็ค่อยๆดีขึ้นอันนี้มันเป็นหน้าดินเลยไงเราไม่ได้ปรุงอะไรเลยไง
เนาะมันเป็นดิน
ถ้าเราปลูกหญ้าเราก็เลยไม่ได้สนใจปรุง
ดินอยู่พื้นเนาะดินอยู่พื้นเราเอามาเอามาปลูกใหม่ๆนะนี่เลยเนาะ
ใช่ดินดินนี่ไงเหมือนฝั่งนู้นที่พี่ถมนะเห็นปะขาวๆเหมือนกัน
รู้สึกน้องใส่เสื้อตัวนี้แล้วน้องบ่มั่นใจตัวเองว่าแท้ว่าจะได้หมันเสื้อตัวน้อยแล้วตัวตัวคือตุ้ยตุ้ยนี่นะ
อ่ะ <laughs> เป็นเพราะเสื้อนะไม่ใช่เป็นเพราะเราตุ้ย
เป็นน้ำเสื้อ แม่น
เราไม่ได้ตุ้ยเท่าไหร่
ที่จริงหุ่นเขาดีอยู่แต่ว่าเสื้อตัวนี้มันน้อยโพดซื่อๆน้อยว่าเนาะ
เออถูกต้องถูกต้อง
เอาไปชั่งน้ำหนักกันไม่เดี๋ยวเนาะ
<laughs> แค่อีกไม่กี่โลก็ร้อยหนึ่งบ่
แล้ววัดเทียบยังไงตัวนี้
<laughs> ตรงนี้นะคะ
คือว่า
พี่โรดอยากทำคลองไส้ไก่
วางวางแผนเป็นต้นเลย
อยากคลองไส้ไก่
น้องเบิ่ง เป็นแบบใด
ก็คือคุยกันว่า คุยกันว่าอย่างนี้ห่างจากนี่มาประมาณสามเมตร
ห่างจากใส่
จากขอบเนี้ย
อืม
มาประมาณสามเมตร
สามเมตร แล้ว
จะขุดคลองไส้ไก่ประมาณสักเมตรห้าสิบ
เอาอย่างขุด
น่าจะเป็นแมคโครน้อย จอบ ไม่รู้
จอบอ่ะ
น่าจะนะเพราะว่ามันไม่รู้จะเอาอะไรมาขุดมันแค่นี้ไง มันก็จะไม่คุ้ม
เนาะแต่ว่าเอาเอาจอบขุดมันสิแน่นพอระบ่นี่
ไม่รู้เหมือนกันยังยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรขุดแต่ว่า
แน่นเติบบ่ได้นี่
อาจจะจ้างคนขุดหรืออาจจะขุดกันเองไม่มั่นใจนะก็คือแต่คือขุดเล็กๆเหมือนเหมือนเจ๊ปูแหละก็ขุดแค่อาจจะประมาณลึกห้าสิบเซนบอกแต่ถ้าถามพี่ถ้าเป็นเอารถพี่ก็ขุดเมตรหนึ่งเลยนะ
เลย
แต่ถ้าคนขุดก็อาจจะแค่ห้าหกสิบเซน
ใส่อันพะยางนำบ่
ฮะ ก็ต้องใส่นะคิดว่าต้องใส่พยาง เนี่ยแล้วก็เป็นตัวยูจากนี้เนาะ ยาวไปนู่นยาวรอบรอบกล่องเนี้ยรอบกล่องเนี้ย
อ๋อเป็นอันนี้เลยวะแต่วันนี้นี่ตัวนี้วะ
จ้ะ จ้ะเป็นตัวยูเลยไม่
ตัวนี้ตัวนี้ฮาน
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้จะไป
โอ้แต่พุ่น
สตาร์ทแถวเนี้ยสตาร์ทแถวเนี้ย
มานี่ นี่เกี่ยวไปหั่นแล้วก็ออกมาพี่
นี่ จ้ะแล้วก็ออกไปตรงนู้น
อ๋อ
เออแล้วในนี้ก็จะปลูกพืชทุกอย่างที่ ที่คิดว่าตัวเองจะกิน
เลย
บวบแตงมะระตะไคร้หอมเหิม ผักชีอะไรเงี้ยคือพูดง่ายว่าพืชพืชในครัวธรรมดาเราดิแหละ
โดย
แต่ปลูกทุกอย่าง ให้มันครบคืออู่คำมาหรือโต่ยมาอยากจะทำอะไรตอนไหน
พูดนะ บ่ได้คิดว่าบ่ได้คิดว่าถ้าเราปลูกเราก็จะได้อาหารจะไปทำกันกินอย่างว่านี้ไปทำกินอย่างว่านี้ถ้าแต่เนาะแต่อูมามาเฮ็ดกินอย่างเดียวเลยแต่ว่าอยากปลูกอยากปลูกเพื่ออยากมีอาหารให้ได้กินแต่ปัจจุบันนี้ก็คือซื้อกินอย่างเดียวอยู่
ใช่ ไม่ก็ทำกินอยู่แต่ก็ทำแบบง่ายๆไงทุกวันนี้อยู่ด้วยข้าวต้ม
ทำกินอยู่ อืม
ต้มข้าวต้มโยนผักใส่ก็จบ
อืมอาหารอาหารเนี่ย
เออแต่ให้น้องมา ก็จะมีแกงหน่อไม้มีอ่อมมีต้มอะไรให้กินไง
มีคั่วเนาะ
เออถ้าน้องไม่อยู่ก็กินข้าวต้มไป
<laughs> เราอยากปลูกอีกเลยทุกคนเราอยากปลูกอีกได้
เออ
อยากปลูกแต่เฮ็ดให้กินยังบ่เป็นแต่ว่าอยากปลูกเพื่ออยากมีแนวกิน
เออแต่ว่าทำกินได้แต่ว่าก็เหมือนเหมือนเอ้ยทำล่าสุดดีทำข้าวต้มแต่ตัวคงจะกินกับพี่ไม่ได้เนาะพี่ก็ต้มน้ำพี่ก็ ปอกฟักบวบหอมอ่ะ
เลย
โยนบวบหอมลงไปโยนหมูลงไปใส่ข้าว เดือดปิดกินได้
<laughs> ง่ายๆนะทุกคนเนาะ ง่ายๆเลยเดือดละสุกแล้วก็เออกินได้ละ
ใช่นี่นี่คือถ้าอยู่เองคนเดียวทำแบบนี้กิน ถ้าน้องๆมาก็แล้วแต่น้องๆจะเมตตาทำอะไรให้กินเราก็กิน
เลย <laughs> เมตายอีกละ <laughs> ลานะโซนนี้ได้บ่นี่โซนโซนทางนี้สิปลูกกันนั้น
โซนทางนี้ใช่ไหมสมมติสมมติหลังคลองไส้ไก่เราใช่ไหมคลองไส้ไก่นี่กะจะเลี้ยงปลาปลากินพืชปลากินปลากินเนื้อนะ
โดย โดย กินเนื้ออีก
ปลาช่อนปลาปลากดอะไรอย่างเงี้ยปลาดุกเอ้ยปลาบูปลากดปลาดุกปลาดุกไม่พี่เลี้ยงเพราะพี่ไม่กิน
ปลาซ่อนปลาดุก เป็นเป็นอย่างต้องเอากี่ต้องเป็นอย่างต้องเอากินเนื้อ
ก็ไม่อยากให้มันไปอยู่ในบ่อนั้นเยอะ เราอยู่ในนี้แล้วเราก็จะได้จับมันกินง่ายไง เข้าใจปะ
เข้าใจ
เราก็อาจจะติดไฟล่อแมลงให้มันติดโซลาร์เซลล์ติดหลอดล่อแมลงเป็นอาหารให้เขาไงหรืออาจจะเอาลูกปลาน้อยมาปล่อยให้เขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ถัดจากนี้ไป ก็แล้วแต่อาจจะเป็นสัมปทานหญ้ามาบ่อหรือ หรือเป็นพวกเอ่อพืชที่กินได้ต้นใหญ่
เลย
เอออยู่ที่อยู่ที่เราละอยู่ที่ว่าเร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 ามีอะไรจะปลูกบ้างแต่ว่าถ้าโซนทางนู้นอ่ะโซนทางนู้นจะต้องเป็นพืชกินได้ทั้งหมดจากจากจากคลองไส้ไก่นี้ไป จากตรงนี้เนาะสมมติคลองไส้ไก่อยู่ตรงนี้
เอวัน น้องว่าเอวันต้องเฮ็ดกระต๊อบไว้นี่แล้วล่ะ
ฮะ นั่งไงเดี๋ยวไปยกกระต๊อบอันนั้นมาไหม
ได้ยกอันนั้นยกอันนั้นมานี่ แท้เลยยกอันนั้นมานี่คักเลยนี่
<laughs> ทำอีกอันหนึ่งเนาะ
บ่ยกอันนั้นมาก็ดี
โอ๊ยทำไม่ได้
มันว่ะ
ใช่ค่ะมันมีมันมีเรามีเสาไฟเป็นของตัวเองเขาไม่ให้เราทำ ใช่แล้ว ถ้าทำก็อยู่ตรงตะขบอะได้
แล้วเฮ็ดกระ
ย้ายมาตรงแถวต้นตะขบอะได้ใกล้ๆตรงเนี้ย
อืมต้นตะกบ
ใช่เฮ้ยไม่ให้มันออกจากตรงนี้คือ สิบสองเมตรกลางออกไปอย่างเงี้ยเฮ้ยใครมาน่ะ
มาฮู้กันโอ้ ซี อาร์ เอฟ อีกเอวัน
นั่นน่ะสิใครอะ โลดโลดใครมาหาเธอหรือเปล่า
รถในฟัน เอาบ่แม่นอันนั้นว่ะบ่แม่นอ้ายเอวันว่ะ
ไม่ใช่
เขาจะมาซื้อเครื่องที่บอกไอ้วัน
ไม่รู้เดี๋ยวไปถามดูดิ มาหาใครคะ นี่ตรงนี้ อันนี้เป็นแปลงที่ไม่ต้องรอรอรอการสร้างแล้วเพราะว่าเราสร้างเสร็จแล้ว
มันที่รับเราไอ้วัน
โอ้
พวกมันมันพกเก็บเราไอ้วัน
มันซื้อซื้อมาเป็นทานตะวันยักษ์นะ
แล้ว แล้วสมมติว่าเก็บเก็บไปแล้วเขาเทสที่ไหนเอา
เก็บเมล็ดมันไง ลองแกะเมล็ดมันดูไหม มันใหญ่ปะวะ ตัวลองแกะดูดิสักเม็ดหนึ่ง
เป็นตาย่านเนาะมันขึ้นไปขึ้นมาก็ได้
ฮะ
เมล็ดนี่ดิ
ฮะ
เป็นตาย่าน
มันเหมือนแบบรังอะไรสักอย่างหนึ่งเนอะ
นี่นี่ทุกคน
ไหนใหญ่ไหมอุ้ยอุ้ย
นี่บอกทำไม
ไม่จริงๆแล้วแม่พันธุ์มันจะใหญ่กว่านี้อีกต้นฉบับมันอะ ใหญ่เท่าเมล็ดที่เรากินได้นะแม่ตัว ที่เราเก็บกินนะแม่
เข้าไปคั่ววะนี่
เออเออเขาไปทำอะไรกินเหรอน่าจะอบนะ
อืมกะหวานแซ่บอยู่ได้หรอ
ก็มันมันก็นกมันถึงชอบกินไง
มันบอก
เออ
มันแซ่บอีก
นี่แหละพี่จะเอาไอ้นั่นเจปูมาปลูกตรงนี้แหละอะไรนะผักแป้นนะแม่ตัว เนี่ยแปลงหนึ่งจะยกให้ผักแป้น
คือว่าปลูกบ่เดซะ
ไม่ปลูกอย่างอื่นก็โน้ปลูกอย่างอื่นด้วย
ไอ้วันที่ปลูกอย่าง
ฮะ
ไอ้วันที่ปลูกอย่าง
ยังไม่รู้แต่ก็อยากปลูกพืชอย่างอื่นด้วยไงคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เรามีเก็บขายหลากหลายไง
เดี๋ยวที่ไว้กินอีก
ไม่ไม่อันนี้แปลงแปลงโซนทางนี้เป็นโซนเพื่อขายแล้วไง นั่นเด็กข้าวโพดพี่โรดไปดูไหมข้าวโพด
ไป
ไปเอาไหมไปเอาข้าวโพดแกปะ
ช่วงนี้ทุกคนไอ้รถตัดหญ้าได้บอกไอ้ลาย
เออดูดิ
ทำที่เอาไม่ต้องไปไกลเนาะไอ้วันเนาะ
เออนี่ดิเขียวขจีเห็นไหม
เกี่ยวกับจีเลย
เออเขียวขจี
<laughs> แถวนี้นี่ตัดไปนี่สบายเลยไม่ต้องไปใส่ไก่วันนี้นี่
ใช่หนุนเจ๊คำเจ๊คู่ก็มายืนมายืนรอแล้วนะเห็นไหม
อันนี้อนามัยพร้อม ป้าบึงมาเพชรไอ้วัน
ใช่ค่ะ นี่ปลูกในกระถางเห็นไหม
นั่นไอ้วันที่เก็บ
ปลูกในกระถางก็ได้กินเห็นปะ
ไปเอาถุงมาเก็บซะเนาะเดี๋ยวมือเฮือน
เอาไหม
<laughs>
ไอ้บักเผ็ดบ้านตัวเองเยอะแยะ นี่ไงนี่พี่โรดมาปลูกในกระถางเหมือนกันไอ้ข้าวโพด อย่าถามพี่นะว่าพันธุ์อะไร
งามไหมเดี๋ยวนี้ งามงาม
ออกฝักแล้วเฉยอยู่น่ะนะดูดิ
พันอย่างนี้
ไม่รู้ ที่พี่ไม่รู้ไปแกะเอาเอาเมล็ดอะไรของพี่มาเพาะไง นี่ไม่ใช่มัน คงไม่ได้ออกลูกหรอกเนาะ
งามใส่กระถางไว้ด้วยนี่งามงามเนาะไอ้วันเนาะ
อืม ก็ได้กินนะ ก็ได้กินปลูกในกระถางแบบนี้บางคนเข้าใจว่าปลูกในกระถางกลัวไม่ได้กินกลัวไม่สมบูรณ์นู่นนั่นนี่แต่ว่า
นี่กระถางมันงาม
เราเราทดลองให้แล้วไง นี่แล้วนี่ก็ไม้เลื้อยคุณ
ละน่ะละอันนี้มันหญ้าไอ้รถมาปลูกว่ะเลยจังได๋
ฮะ จ้า
หญ้าอีหยัง
ของอันธพาลไงคะ
โอ้
หญ้าเลี้ยงสัตว์
มันก็งามไม่ได้ล่ะหญ้านี่
บางทีมันก็หลอยลอดมายืนกินเลยอ่ะ
หน้ามึนเลยเนาะ
โอ้ยขี้ดื้อกระดอ
เออมะพร้าวไอ้วันเริ่มออกแล้ววะ
นี่ลูกเท่านั้น นี่ลูกเท่านั้นลูกเท่านั้น
ผมว่ามันน่ะนั่นน่ะทุกคนผมว่ามัน
แก่แล้ว
ผมว่ามันฝนตกหนักต้นมะพร้าวก็จนตายเนาะไอ้วันเนาะเออ่ฝนตกมันแรง
ใช แล้งจนตายไปสามต้นอ่ะต้นบักใหญ่แล้วเนี่ยต้นต้นเท่านี้
นี่อิสราเอล
ใช่ครับ
มาแล้วน้องน้องต้องสิมาเอาอันนะซอกเอาหญ้าในเปียไปเอาสิวะ
ก็ของพี่โรจน์ไงข้างล่างไม่มีเหรอ
เปลี่ยนว่าจะไปปลูกเป็นมันหลายเลย
ไม่เอาไอ้นั่นดีกว่าเอาหญ้าอะไรนะเนเปียไม่เนเปียเออทำไมคุณไม่เอาไหนเมื่อกี้นี้
ใน
เอาไหมเอาไหมไหนไหมไอเนเปียจักรพรรดิอ่ะ
ขนาดวะ ขนาดมันยังเอาใน
มันอวบอ้วนดีนะมันกรอบดีนะ
เอาอยู่ใส่ละ
นี่ไงของพี่โรจน์นี่ไงถามแกดูมีไหม
อยู่ใส่
อยู่ตรงนู้นไงอยู่ตรงข้างหลังหลังกระต๊อบอ่ะ
อืมไปเบิ่งเลยกินหลังกระตอบนี่คือ
ไปดูไปดูใช่ไหมพี่ไม่มั่นใจ
ถ้าว่าถ้าว่ามันอันนั้นน้องว่า แผนน้องก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเลยล่ะคือไปขึ้นมาก็ได้
น่ะเห็นไหม หรือจะไปเอาบ้านพี่เด่นครับ
โบแมนโบแมนอันนั้นนะไปว่านะที่แต่ให้ดีหนนะ น้องน้องว่าสิปลูกหญ้าแล้วน้องว่าสิเลี้ยงสัตว์เพราะว่าเขาสองคนที่เอามาอยู่น้ำเขาเจ้าอะนะมีความรู้มีความรู้เรื่องการนะนะเลี้ยงหมูเขาเจ้าว่าเขาอยากเลี้ยงหมู
อ๋อ ขยัน อ๋อ
เขาเจ้าว่าอยากเลี้ยงหมูน้องเลยว่าเออถ้าว่าเลี้ยงหมูมันก็โอเคอยู่มันก็พอมีรายได้นะครับเนาะได้ขายนะ
เออ เออ เออ
เขาเจ้าเขาเจ้าก็รู้วิธีในการแบบให้ยาให้อย่างพร้อม
นี่ไง สงสัยยังอ่อนเกินไปตัวนี่ไง
เจ็
ตัดได้ก็หน่อยนึงเห็นป่ะ
จักรพรรดิวะนี่
ไม่มั่นใจน่าจะใช่ต้องถามพี่โรจน์แล้วแหละ
พัดเลย เอาไอ้รถก็บอกเอาหญ้านี่ไปให้มันกินซะ
ฮะ
หญ้าบอกไอ้หลายตัว
นี่เห็นไหมตัดไปมันก็แตกแหนงออกแล้วนะเห็นป่ะ
แตกอยู่เทิงพี่น้องไอ้บันเนาะ
เออ เนี่ยเอาไปปลูกได้
โอ้คักอยู่ได้นี่ คักอยู่ได้นี่
เออ
ว่าแต่ลำมันลำมันแข็งเนาะ
เอาก็มันแก่แล้วไงเราไปปลูกพอมันแตกอ่อนขึ้นมามันก็อ่อนป้า
อืม แต่ว่ามันมันก็คักดีเลยแบบนี้นี่
เออ
ขนาดมันออกไว้ออกดกนี่คักเลยไว้ให้สัตว์กินเนาะ
ใช่ตัวนี้
พวกนี้นี่
น่าจะตัวนี้นะเป็นท้ายเขื่อนหรือจักรพรรดิต้องถามพี่โรจน์นิดนึงอืม
แล้วใบใบนี่ไอ้บันเอาไว้อย่าง
ใบอะไร
ไอ้เป็นนวล
ใบแป้งงัวปลูกไว้ตอนสมัยก่อนปลูกไว้ให้จิ้งหรีดกินไง
กินรีบกิน
จ้าจิ้งหรีดกิน
ปัจจุบันดิ
ถ้าไม่อย่างนั้นเวลาพี่ตัดออกพี่ก็จะทำน้ำหมักรสจืด
อ๋อ
เอ่อใบอะไรนะชายาต้นชายายอดมันเอามาผัดกินได้นะโตย
น้องเคยอยู่เอาไปพัดเจพัดเจหมูแซ่บแซ่บ
ใช่ เออ
มันนัวดิเนาะไอ้วันเนาะ
แต่ว่าเออแล้วนี่มันเป็นพันธุ์ใบใหญ่ยอดมันอ้วนด้วยนะนี่มันเห็นไหมมันอ้วนๆนี่
อืม เนย
นี่
เนาะ
อืมใช่
ลำมันอ้วน
เออมันอ้วนมันตุ้ยเหมือนเรา <laughs> อย่าว่าเหมือนคุณไม่ได้นะ
ๆไหน
นี่ตัวมีเออของคุณ
ไอ้มันอยากให้วันเนาะคุณผู้เห็นอันนี้
อะไร อะไร
มาใหม่เหรอนี่
ไม้ท่อนนี้เหรอหรืออะไร
อ่าเอ้ามันอยู่นี่จะโดด
อ่างอยู่นี่แล้วแล้วอันนี้พี่พี่ปลูกอะไรนะอะไรมะลิน้ำอะไรนี่แหละ ไม้ดอกเฉยๆไม้พืชน้ำ แต่นี่ คุณมีพันธุ์นี้หรือยัง
โอ้ยวัน
บ้านคุณมีพันธุ์นี้หรือยัง
อันนี้น่ะ
เออ
ไอเด่นเอาให้น้องน่ะว่า
จ้ะ
น้องแกนไปไปเถอะเนาะ
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่อ้วนๆนี่เขาเรียกอะไรนะพี่ลืมชื่อมันละอะไรเฮ้
หืม พักปัง
เออผักปังโอ้ดูดิเห็นไหมเป็นตาอ้วนไปตะกินเนาะเอาไปจิ้มแจ่ว
โอ้เอาไปเอาไปทอด เอาไปทอดอะไร
เอาเหรอทอดกับอะไร
โอ้โบเป็นทอดเอาไปคั่วเอาไปผัด
เอาไปไหม
ผัดกับน้ำมันหมูหรือว่าเมียง
เย็นนี้กินข้าวที่นี่สิเอาไปผัดไป
กินอยู่ดีแล้วบ่ได้เมื่อ
<laughs>
บอกเลยไปกินอยู่ดีแล้วบ่ได้เมื่อ
ก็ยังว่าหลอกล่อหลอกล่อหา
จอบแต่ที่ จอบแต่ที่อายุเนี่ย
หาคนทำให้กินอยู่ไง
ไอ้ลูกก็นอนนี่พอก็รอได้แล้วกัน
<laughs> คิดถึงสมัยแรกเนาะสมัยแรกที่ต่อยมาวันแรกจะนอนไหนอ่ะ ตอนนี้นอนไหมนอนดินอนดิ
นอนไป ตะกี้นอนกับที่บ่ให้นอนตะกี้นะ
เดี๋ยวนี้เราจอบว่าเมื่อไหร่จะมานอนมาทำกับข้าวกินกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม้ดอกที่รถ
อันนี้นี่ไอ้วันมีบอกไอ้หลายทุกคนเดี๋ยวนี้นี่อันนี้อันนี้ต้นอย่าง
ต้นอันนี้ส้มโอเหลืองเวียดนามตัวนี้เอ้ยจะปลูกเองที่สวนนี่ไงกำลังขยายอยู่
ส้มโอ เหลืองเวียดนาม
จ้ะเนื้อสีเหลือง
อืม
ตอนนี้มีทับทิมทับทิมเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นทับทิมเออทับทิมสยามแล้วก็มีเหลืองเวียดนามที่เอ้ยจะปลูกอันนี้ก็ส้มเช้ง
อันนี้ทับทิมสยาม เอามาน้ำอันนั้นต้องไปเอาสมมตินั่นเหรอตัว
ส้ม ใช่ใช่ใช่
มันก็หลายแนวอีได้นี่เออละอันนั้นดิมันมีบ่อนอีกตัว
ฮะ อะไรนะ
บ่อนดัง
เนื้อในของคุณอยู่ตรงกระถางน่ะ
ใช่
นั่นไงกระถางใหญ่ๆอ่ะกระถางชมพูชมพู่อ่ะเดินอ้อมมาทางนี้เอออันนี้ทุเรียน วี ไอ พี กำลังหาที่ลงอยู่ นั่นไงในกระถางพี่โรจน์ทำไว้ไม่ให้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้นี่วะ
เออใช่ไหม
มันก็มันกระด้างอยู่
นั่นแหละ ใช่ ก็นี่แหละ
มันคือบ่ด่างไอ้วัน
มันไม่โดนแดดมั้ง
บ่ด่างเลย
นั่นแหละมันไม่โดนแดดมั้งก็อันนี้แหละเอ้ยเลือข้างหลังข้างหลังเห็นปะเห็นปะ นี่นี่ไม่ใช่ไหนโตยโตยนั่นนะ
เอออันนี้อันนี้อันนี้ด่างอันนี้
นั่นนะโตยนั่นนะ
หืม
ใบอะไรนะไม่ใช่ใช่ไหม
โมเมนมีได้สองอันนี้ละ
อ้าวเหรอ เออ ก็นี่แหละพี่โรจน์ก็ฟังไปตรงนี้
อันนี้เพิ่นตอนกิ่งของปอซือนะคน
จ้าของเปาซื้อ
ของปอซือนี่ไปเอามือนั้นนำไอ้วันเขาเจ้าให้แบบต้นบักง่ายๆเลยใจดีขนาดเพิ่นจะได้
เออ พี่กิต
เนาะ
ใช่จ้ะ
แล้วก็มีต้นอันนี้นำเพิ่นเอาให้เนาะ
ชมพู่แต่ไม่รู้ชมพู่อะไรเราก็ลืมถามพี่เขาบอกอยู่แต่เราลืมชื่อไปแล้วเนาะเดี๋ยวไปถามใหม่ก่อนว่าชมพู่อะไร
เออ
เอออืมก็ประมาณ
อันนี้อันนี้ไอ้รถวะขอเฮือกสุดท้ายไอ้รถวะ คันว่ามันบ่ตัวนี้นี่ไอ้ที่บ่ปลูกแล้วเราวะ
<laughs> อันนี้เป็นการแก้ตัวครั้งสุดท้าย
เราที่ขุดหลุมล่ะที่มักดินดีๆตัวเราวะ
อืม เป็นละ
แต่ที่แม่นที่บอกเราว่าที่เอาอันนั้นเอาใส่อันนั้นก่อนเราวะ
โอ้ต้นนี้สูงเกือบเท่าโตเลยนะโตยดวงวัดดูดินี่เห็นไหมเท่าอกโตเลยนะ
แม่น มันก็ใหญ่เติบบ่ได้นี่แต่ว่าคันว่า
อืม
เออไอ้รถมาใส่กระถางที่ตายเนาะ
อืม
หาเบิ่งว่าแหละไอ้รถมาขอแก้ตัวเดือนสุดท้ายละ
ใช่ เออ
แต่มันบ่ได้ละก็เราก็สิยอมเราวะ
ถ้ารอดก็ อีกสองปีเราก็จะได้มีทุเรียนกินเนาะ
แม่นเฮ้ยสองปีซะบ่
เอาก็
สี่ปีห้าปีพุ่นสิบ่
บำรุงมันดีๆแต่ว่าอันนี้เขาเสียบยอดมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เสียบแล้ว
เสียบยอดแล้วก็ไม่ไม่น่าจะนานปะ
แม่นบ่
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเว้ยไม่มีความรู้เรื่องทุเรียนเว้ย เพราะปลูกไม่เคยสำเร็จ
มันตัว ปลูกบ่สำเร็จจักเทื่อเนาะของน้องบ่สำเร็จแต่ว่าตัวไปนะคือถ้ามันสิตายมันก็บ่ตายมันแตกยอดแตกยอดอยู่ต้นทุเรียน
เออปลูกไม่เคยสำเร็จ ฮะ อะไร อ้าวเหรอ
แม่นบางทีมันคือมันสิแห้งสิตายแล้วก็สุดท้ายก็แตกยอดออกมา
เออโอเคมากอยู่นะน่ะโอเคโอเคเลย
มันเว้ยมันสิแตกแบบนี้นะออกมานะ
อืม
มันสิแตกแบบนี้ออกมาใหม่
ยอดอย่างนี้สำคัญนะโตอย่าทำมันหักนะ
มันบ่
ยอดที่มันขึ้นนี่อย่าทำหักนะสำคัญมากนะสำหรับทุเรียนนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนี่สำคัญนะ
เดี๋ยว
เออ
หักบ่ได้เลยบ่
ใช่
อืม
เห็นเห็นคนที่เจ้าของสวนทุเรียนเขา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 ซีเรียสไง เนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะไม่ให้มาพาดพิงกันเลยนะ เออ
พลาดมาทิ้งกันไปแล้วดิครับ
เออนั่นแหละนี่จริงๆไม่ถูกต้องนะไม่ดี
เลย
เออ
อันนี้เลยอันนี้เออต้นมะนาวเนาะเป็นพิษเนาะไอ้รถก็คงสวย
อืม ใช่ค่ะอันนี้อันนี้ก็คือออเดอร์เขาสั่งมา
ออเดอร์เขาสั่งกันเนาะ
จ้าแต่อันนี้ก็อะโวคาโดที่เราไปเอาด้วยกันไง
เลย
จะเอามาเสียบยอดแล้วก็จะ
อืม
จะปลูกเอ้าอะโวคาโดพี่หายพี่อุตส่าห์ชำไว้ โดนตัวอะไรมาจัดการนี่ฮะ
ของเขาเจ้าอันนั้นตัวนี้ ของเขาเจ้าเมตตาตัวนี้
เออใช่แล้ว <laughs> นี่ก็ประมาณเนี้ยที่ที่พี่จะปลูกเป็นหลักนะตอนนี้นะ
มันกลับไป ไปว่าไว้ว่าไว้นะ
พี่จะปลูกอะโวคาโดกับส้มโอ
อืม
เป็นหลักให้มันแบบมีปริมาณหน่อย
มาส่งไปขายเนาะ
จ้าแล้วค่อยไปขายตัวแล้วก็มาแปรรูปทำส้มโอตากแห้งบ่
ส้มโอตากแห้ง เหมือนเลยว่าไม่อยากกินเลยส้มโอตากแห้ง
<laughs> อืมโอเค
ปลาตากแห้งยังพอหับได้เลย
อืมก็ประมาณนี้เนาะสวนสวนดิฉันที่กำลังพัฒนา
แมน อนาคตอนาคต
อนาคตอนาคตมาช่วยกันทำ
หาเบิ่งว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ดูของว่าของใครจะสำเร็จก่อนกันของพี่หรือของคุณ
จัดไป จัดไปของน้องก่อน
<laughs>
แต่ว่าน้องสิลองเริ่มสิแปลงหกเป็นการอันนะส่วนเลี้ยงสัตว์ละ
เอาละ
แต่ว่าต้นไม้กับมีอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าเฮ็ดส่วนเลี้ยงสัตว์น้ำวันนี้
อ๋อแต่สัตว์ก็ได้ผลเร็วอยู่นะของตัวเนาะ
คิดว่า
ถ้าเลี้ยงหมูไม่กี่เดือนก็เราก็ได้ขายไงมันก็แปรรูปมาเป็นเงินเลย
แต่ว่าคันว่าคันว่าน้องมีคันว่าน้องน่ะคันน้องมันดาวน์รถอีกสุดนี่นะน้องสิไปหับอันนั้นน้ำ น้ำเปื่อยน้ำกระเปียกให้เจ้าทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อมาแล้วก็ให้มาต้มไว้อยู่เฮือนแล้วก็ที่ซื้ออันน่ะ
อ๋อ
นี่ก็ตู้ตู้อ่าตู้เย็นอีกอันนึงตู้แช่อีกอันนึง
เพื่อเก็บน้ำเฝอที่ต้มไว้เนี่ยนะคุ้มบอตัวเอ้ย
แม่น คุ้มเลยไอ้วัน
หรอ
มันประหยัดอาหารไปได้หลายเลย สมมุติเราเลี้ยงหมูในจำนวนหลายนะ
หรอ เออ
เราไปเอามานะคือ คือไปเอามาต้มให้ทุกมื้อคือเขาเจ้าน่ะมานะเขาใส่ได้ถุงหนึ่งสองถุง
เออเอาต้องมาทางนี้แสงไม่พอ
แล้วมันก็ แล้วมันก็บ่ค่อยเสียพวกกันนะหัวอาหารหลาย เพราะว่ากินพวกนี้มันสิใหญ่ไวพวกกับน้ำเฟือน้ำข้าวเปียกนี่นะหมูนะ
อ๋อ อืม จริงเหรอ
แม่น
เออพี่ไม่เคยเลี้ยงพี่ก็เลยไม่รู้
ส่วนหลายหมูที่กินพวกน้ำเศร้าเข้า แล้วก็เข้าที่ว่าเหลือเหลือของเศษๆเหลือๆที่จะเหลือจากเฮือนนั่นแหละ
อืม เออ
ประเภทน้ำแกงที่ว่าเหลือมันมีมักเลนมักฮุงมีหยังก็ซับซับซับใส่แล้วก็เอาตัวน้ำข้าวเปียกน้ำเฟือนี่ใส่แล้วก็อาจจะเอาห้ำใส่แล้วก็จบบ่บ่ใส่หัวอาหารก็ได้
อืม อ๋อ
แม่นแต่ว่าแต่ว่าใส่ก็ดีแต่บ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง
ต้องอย่างนี้ถ้าเกิดคุณจะเลี้ยงหมูคุณต้องปลูกกล้วยไว้เยอะๆไหม
กาปลูกกล้วยบ่
หยวกกล้วยมันก็กินดีนะ
ดีดีอยู่กล้วยก็ดีคือกันก็
เออ
ก็ปลูกคือกัน
บอก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี่ก็ปลูกหลายเติบแล้วเด้ต้นกล้วยก็ได้แต่ถ้าเบิ่งปีนี้แหละคันว่า
เอาเหรอ อื ม
เขาเจ้ามาเฮ็ดหนองแล้วมัน เขาเจ้าบ่มาเฮ็ดหั้นน่ะเนาะว่าสิเอาขี้งัวไปใส่หลายๆให้มันเก็บน้ำไว้แล้วก็เพราะว่ามันได้
เออ
เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังนี่นะแต่ว่า
เออเออ
แต่ใจแท้น้องก็อยากขุดขุดให้มันเลิกๆแล้วก็เฮ็ดอันนั้นสะดือน้ำคือน่ะส่วนไอ้หนุ่มน่ะ
ใช่ใช่พี่ก็อยากให้ทำนะ ยังส่งเสริมเรื่องสะดือน้ำอยู่
อยากอยากเฮ็ดอันนั้นแหละมันมันมันสิดีมันมันสิดีทุกอย่างเลยขนาดไม่มีน้ำเนาะ
อืม อืม
ฮ้อนๆแล้วก็เฮาก็บ่ต้องซื้อบ่อสามเมตรสินะมาอาบนะเฮาก็สิลงลงสระเลยแม่น
เออแล้วก็เราก็โดดน้ำเลยเออถูกต้อง
แต่น้ำมันก็สิใส่ได้บัดนี้น้ำออกบ่อเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เอาไหมรอบหน้าไปทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปโดดน้ำกันเออ
โอเค ถ้าเป็นหอบหน้าเนาะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้
เออ
Garden Three Channel เนาะก็จะขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แหละค่ะ
ถูกต้อง <laughs> โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ